สวัสดีครับ ผมบ่าวเกมนะครับ เซลล์ขายรถคูโบต้า วันนี้ส่งมอบที่ ตามจริงส่งบ้านโนนดู่ อยู่ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหน้า ส่งบ้านโนนดู่ อำเภอเขื่องนะครับ แต่ว่าใหญ่กับอ้ายเรามาอยู่ศรีสะเกษนะครับ บ้านหัวนา ตำบลน้ำคำนะครับ ตัวนี้บ่าวเกมจัดให้นะครับ มื้อนี้มาพร้อมเอายงนะครับ เจ้า DC93G คิสครับ คิดนะครับ สำหรับรถเกี่ยวรุ่น 93 นะครับ จะมีระบบคิดทุกรุ่นนะครับ ว่าจะเป็นร่องกระสอบเป็นอุ้มนะครับ หรือเป็นตู้แอร์นะครับ ครับ ตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่ 1,430,000 บาทนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะครับ เกรด A นะครับ ไม่ต้องใจคนค้ำ ส่ง 8 ปีนะครับ มกราเริ่มส่งนะครับ แบ่งจ่าย 3 งวด มีงวดย่อยเดือนละ 3,000 ก็รวมแล้วก็ 7 ปีแรกก็ 270,000 นะครับ ปีที่ 8 ก็อยู่ประมาณ 200,000 240,000 นะครับ มากับบ่าวยงครับมื้อนี้ เอานมบ่มานำ <laughs> เหมือนจะไกลครับ แต่ก็บ่ไกล ยังชุ่มมานะครับ มาส่งในวัดนะครับ ยืมสถานที่พ่อครูเพิ่นนะครับ ในวัดในวานะครับ ช่วงเช้า 10 โมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้รถก็สต็อกยังแน่นๆ ยังมีอยู่นะครับ จุกๆ นะครับ ทำการแสดงครับ อันนี้เทรลเลอร์สาขานะครับ รถของเอาลงขนส่งบ่ได้นะครับ ปากมันยาวโพดนะครับ จังหวะเลี้ยวบ่ได้ ต้องเป็นหกล้อนะครับ ขอคิวจากอุบลนะครับ สาขาอุบล เป็นหกล้อมาส่งมอบนะครับ แต่ยากแน่แต่สายไฟนำหมู่บ้านนี่ครับ ตัวที่สูงแน่นะครับ